วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้เตาเผาถ่านไร้ควันหรือว่าเตาซุปเปอร์ซันนั่นเองครับผม แบบละเอียดทุกขั้นตอนกันเลยครับ หลังจากที่เราได้ทำคลิปวิดีโอสอนเป็นที่เรียบร้อย วันนี้เราก็มาปฏิบัติการจริงเลยครับ เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ฟืนลงไปนะครับ ไม่ว่าจะใส่ลักษณะแนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ได้ พยายามใส่ให้เยอะที่สุด แต่ว่าอย่าเอาไปปิดที่รูแก๊สนะครับ โดยฐานด้านล่างของเราจะใช้เป็นอิฐบล็อก 9 ก้อนนะครับ วางลักษณะ 3 แถวแบบนี้เลยครับ เมื่อเราบรรจุฟืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการปิดฝาให้แน่นหนาครับผม หลังจากนั้นให้เรานำดินผสมน้ำให้กลายเป็นขี้โคลนเพื่อจะปิดฝาถังบริเวณที่มีรูรั่วครับผม จุดไหนที่มีรูรั่วหรือว่ามีรอยต่อให้เราใช้ดินผสมน้ำปิดให้สนิททุกจุด เพราะว่าหากเราปิดที่หลังจะเป็นขั้นตอนที่ยากครับ เมื่อเราทำการใช้ดินปิดรูรั่วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่วิธีการหุ้มฉนวนกันความร้อนครับ ส่วนฉนวนกันความร้อนหากใครมีงบประมาณมากก็สามารถใช้เป็นใยแก้วได้เลยครับ หากใครมีงบประมาณน้อยก็ใช้สังกะสีก็ได้ครับผม ระหว่างสังกะสีกับถังให้เราทำการกรอกดินลงไปให้เต็ม หรือว่าใช้ขี้เถ้าก็ได้ ถ้าหากดินเราไม่พอหรือว่าเราไม่อยากใส่เราก็สามารถใช้ดินโคลนปิดเฉพาะปลายสังกะสีตรงนี้ได้เลยครับผม ข้างบนฝาถังจำเป็นต้องใส่ดินหรือว่าเศษขี้เถ้า เพราะว่าเมื่อเตาติดไฟแล้ว เตาจะมีความร้อนสูงทำให้ฝาแดงและก็เสียรูปหรือว่าพังได้ง่ายครับ เข้าสู่ขั้นตอนการก่อไฟใส่เชื้อเพลิงด้านล่างใต้เตาครับ การจุดไฟให้ความร้อน เราจะต้องให้ไฟสม่ำเสมอและร้อนแรงตลอด ถ้าหากเราไม่ใส่ใจในการจุดไฟ ไฟดับๆติดๆ จะส่งผลต่อการคายแก๊สของเตา ทำให้เตาของเราคายแก๊สได้ช้าครับ เมื่อเราทำการจุดเตาประมาณ 2-3 ชั่วโมง เตาของเราเริ่มจะคายแก๊สออกมา แล้วก็มีเปลวไฟพวยพุ่งขึ้นมาด้านบนครับผม จะสังเกตได้ว่าเตาของเราจะไร้ควันเลย จะมีควันเฉพาะไฟที่ก่อด้านล่างเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากเตาสมัยเก่า เวลาไม้ติดไฟ จะมีควันออกมาจำนวนมาก อาจก่อให้เกิดการรบกวนสำหรับคนที่อยู่บริเวณข้างเคียงได้ เมื่อเตาได้คายแก๊สเสร็จสมบูรณ์ เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเติมฟืนด้านล่าง และเราไม่ต้องมาปิดเตา เพราะว่าเตาของเราจะดับเอง หลังจากที่คายแก๊สเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เตาดับเป็นที่เรียบร้อยประมาณ 4-6 ชั่วโมง เราก็สามารถเปิดมาดูถ่านได้ครับ มารับชมผลงานของเราไปพร้อมๆกันครับผม นี่ไง หากเราใช้กิ่งไม้ที่เล็กมาเผา เตาของเราก็จะยุบลงไปประมาณ1 ใน 3 ส่วนครับ ข้อดีของเตาคือเผาได้ตั้งแต่ไม้จิ้มฟัน และไม่มีขี้เถ้าให้เห็นนะครับ จะสังเกตว่าเตาของเราจะไม่มีขี้เถ้าเลย หากเป็นไม้ที่มีขนาดใหญ่จะสังเกตได้ว่าการยุบของถ่านจะยุบตัวลงไปไม่มาก เรายังได้ทดสอบเอาผลไม้มาเผาเพื่อให้เป็นถ่าน เพื่อจะเอาไปตกแต่งในบ้านในตู้เย็น เพื่อดับสารดับกลิ่นครับผม ผลไม้ที่เราทำการทดสอบก็จะมีมะละกอ ละมุด กล้วย และผลไม้ของเรายังคงรูป และถ้าใครมีไอเดียดีๆ ก็จะเอาไปต่อยอดได้ครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะพาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้ หากท่านใดมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ